เจนเนอเรตไม่แนมอีนภัทรพรเยตางแอนด์เดอะแมเนจเจอร์แอนด์โอเนอร์ออฟโอชีคอมมิเนียลนัลเดอะคอมมิเนียลเนมโอชีกรุ๊ปพับลิคคอมมิเนียลนิเมเตสบิซนเนสไทป์เจแปนนิลเลสนางแอนด์กิงชีอันเดอร์เดอะแบรนด์โอชีแอนด์อาร์จีดีอันเดอร์เดอะแบรนด์อะมิโนพาร์สแอนด์อาร์จีดีอันเดอร์เดอะแบรนด์คอฟิโอเฮดส์เคาน์เตอร์โลเคชัน twenty four นายยูเอ็ม Power Lam Tam Hang r o s ส,สวนหลวงแมคอก One z o Home Page w w w o i c h i r o o p c o m Telephone Number 0 2 7 8 t o Oichi Group History and Symphony s y m p h o n y Case Development On September 9 1 9 9 9 มิสเตอร์ตามพัสดกรนาทีสตาร์เตอร์เฟิร์สเอเวอร์เจมันดี้บุฟเฟ่และตลองในไทยแลนด์อันเดอร์แบรนด์โอชิแอสคุมวิสซอยทองหล่อวิสเตอร์เอ็มทูวิงเดอร์นิวแอนด์ยูฟิลินบอสในเทอร์มออฟซูชิงสไตล์แอนด์พายซิ่งอินทูเดอะมาร์เก็ตฟอร์มเดสเดย์เดอะนามโอชิสกายล็อกเก็ต แอนแฮสต์บีคัมอเวอรีป็อบราแบนด์ฟอร์ไทยคาโตเมอร์อินทูทอซันโอชิลส์ลองคอมมิเนตส์อิสต์โอเปเรชันนี่ส์10ล้านบาทอินเวสเมนต์เดอะคอมมิเนต์แฮส์เชงเดอะเนมเดอะแอฟเตอร์ทูบีโอชิคูพับลิสต์ลิมิตส์แอสบีอิงวิลลิเอโอลดิเซฟชีพเดอะบิสเนสแฮส์แอพเพน The m a r i c t s r v y s in Bangkok area. With the Vision about the business potential the company has last its in last is best by increasing number of outlets and brand offers and r e g e l a r y to fulfill different market needs. The chronological history is As the following the Group Business Development 1999 Star the t Japanese r e o d l e Long Operation under the brand Oishi the first b a n d is a s Sukhumvit 55 Soi Thonglor 2001 Star t Japanese Noodle with the Long Operation with m a n w a t e r i n g Japanese Noodle in modern style เดอะบิสเนสอีส์รันอันเดอร์เดอะแบนด์โอชิรามินอินแอนด์เอาท์เดอะเบเกอรี่เคฟเดอะเฮลที่เบเกอรี่แบนด์เอนเจอร์เดอะมาร์เก็ตทูทอล์ซัมทูสตาร์เจแปนนี่ฟู้ดส์ออนเดอะฟู้ดไลน์อันเดอร์เดอะแบนด์ชาบูชิเดอะเจแปนนี่ดิลิเนอร์มี่โอชิซูชิบาร์โฟลซี่โอเพนล็อกโฮม เดอะดินนิงคอมเพล็กซ์สตาร์สทูเซอร์วิสทูทาวส์ออนทีโอเพนนิลเซนทันคริเชนแอสนาวัลคาร์แฟกทอรี่โฟลส์แอนด์บิวเวอร์เลสโอเพนชั่นทูซัพพอร์ตทรูเซอร์วิ้งออฟคอมเมดี้ช็อปโอชิคินทีวอลฟ์ร้านอินซูเดอะมาร์เก็ตโอเคซุกี้แอนด์บีบีคิววอลฟ์โอเพนทูเซอร์วิส เฟรนช์ช่ายบิสเนสสำหรับโอชิลาเมนและอินแอนด์เอาท์วอลสตาร์สองพันสี่โอชิกรุ๊ปเฮสติคัมบัลลีคอมมิชเน่ย์ซินมาทีสองพันสี่สตาร์ทเอทดิ้งอินเซสอันเดอร์เดอะเนมโอชิออนออกัสทเวนตี้ไฟฟ์สองพันสี่โอชิบุฟเฟ่เฟรนช์ช่ายดีแกรนโอเปร่าส์โอชิแกรนเฮสโอเพนทูเซอร์วิสแอสสยามดิสคอรี มีสโตร์ดังเจ็ดนิตเจ็ดนิตบุฟเฟ่สไตล์และแบล็กชีรีอัพอินเมสไดเอทวาเลทีออฟไลน์และพรีเมียมโฟร์ทูทอลซัมไฟล์โปรดักต์และดิจิทัลฟู้ดจุยเมสอาร์มิโนอันเดอร์เดนิมอาร์มิโนโอเคทูทอลซัมซิกอัมตะนคอลแพนสตาร์อิสโอเปอเรชั่นอินจูนทูทอลซัมซิกนิวออร์ลีน d i n g Under the Band s บนด์เซกิซูเปอร์โอเลนวอ o d ์อินทูดักต์ทูเดอะม o ร์เกส r 2 0นเวมเบอ e ์ทูทอร์ซอนซ a ชาเตเลเรตตลอง was ต์ n ันเซกิพอมิเกนส์ a s สต์ a ันโอชี0บ8ันทูทอร์ซอนเอ็ d มาร์0ูทอร์ซอนอชีรันอดีโรัก ไมโดออลกนิโชโกโดเจแปนิสแฟนไชส์รีสอร์ทวอสร้านเอาอ้นเซอร์วิสโอชิแกนวันสโตชาบูชิซิกซ์ทโฟร์สโตโอชิมูฟเฟ่เซเว่นทีนสโตโอชิราเมนโฟร์ทีทูสโต โอชิเดลิเวอรี่ไฟสโต้โอชินิคุยะไฟสโต้โอชิคาเซกุเตอสโต้โอชิคาคาชิวันโตอวัสด์โอชิอวัสด์เป็นการสำเร็จการดำเนินการของ Intellectual Property t อ Equities Commercially ออสเตรเลียทูเทอร์ซันเทอร์ชีนโอเชียร์วอร์สเดอะสัปพอร์ตติ้งทัวร์อิงเจแปนออสเตรเลียอินทูเทอร์ซันเทเวลแตงกูริมัด